ขึ้นมาแป๊บเดียว เพลงสุดท้ายแล้ว ขอบคุณ Funky Villa นะครับที่ ให้โอกาสพวกเรามาเล่นวันนี้นะฮะขอบคุณมาก ยังไงก็ เสร็จจากพวกเราแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งกลับ ก็ดื่ม ดื่มอะไรอีกสักเยอะๆแล้วค่อยกลับ ฮะ ถ้ามีอะไรจะพูดส่งท้ายนิดนึงนะฮะ วันนี้เงียบมากเลยนะฮะคุณนัท
ก็วันนี้ก็งงๆกับกีตาร์อยู่ฮะ อยู่ดีกีตาร์ก็เหมือนจะเสียขึ้นมาทั้งนั้นวันนี้งงๆฮะ ก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บๆแต่ว่ามืออย่างนี้ว่ะ ชอบตรงนี้
จับจับปิกอยู่
อ๋อ
อย่าเพิ่งแซวสิจ๊ะที่รัก
เป็นแค่อย่างเงี้ย อ่ะพูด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 เข้าเพลงด้วย พูดเข้าเพลงด้วย
ก็ รู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ไม่รู้ไม่รู้บางบางคนไม่รู้
ก็เป็นเพลงที่ทำให้พวกเราได้รางวัลมาสามรางวัลฮะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคไหม ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค ก็ อยากให้ช่วยร้อง นะ เพราะวันนี้วันนี้ เฮ้ย alert มากเลยอ่ะ ข้างล่าง อ๋อจะชนแล้วข้างหลังเป็นห่วงนี้
เขาผิด อะไรวะขอโทษ
เยอะมาก
เฮ้ยแป๊บหนึ่งเขาผิดก็ขอโทษทำไมต้องเป็นหน้านัดด้วยวะ คือคือคือเกิดมานี่ผิดผิดตลอดผิดเสมอ ยังไง
โอเคโอเค
เงี้
อ่ะก่อนที่เขาจะเมาหลับไปซะก่อนนะฮะเล่นเล่นเลยแล้วกันฮะ เธอนั้น ใส่ใจกันเบาๆขอให้สองเรา ไม่ทำอะไรมากมายในตอนนี้ เพราะเวลาไม่เป็นไร เธออยู่ไกลเพราะเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไปเพราะเวลาไม่เป็นไร ทำไมต้องเสียดายปล่อยมันไปตอนนั้น ฉันเป็นคนไม่ได้คิดถึงใคร ว่าตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันเคยฟังไม่นานไปตรงนั้น เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ เพราะเวลาไม่เป็นไร เธออยู่ไกลเพราะเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไปเพราะเวลาไม่เป็นไร ทำไมต้องเสียดายปล่อยมันไปตอนนั้น คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ว่าตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันเคยฟังไม่นานไปตรงนั้น
บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นไร คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวเธอสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันเคยฟังไม่นานไปตรงนั้น ให้เธอรักกันคิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวเธอสบายแต่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันเคยฟังขอเธออยู่ตรงนั้น
ให้เธอรักกันเบาๆ ให้เธอรักกันเบาๆ